วาร์ปมากวางโจวจ้า สิ่งแรกที่ทำก็คือมากินเปา pastry นะคะ ที่เขาบอกว่าอร่อยก็คืออร่อยจริง ต่อมาเราก็มาที่แกรนด์วิวมอลล์นะคะ เพราะเราจะมาดูอควาเรียมที่นี่กัน
แล้วก็มากินร้านกบกับร้านหมูย่าง
มันเป็นร้านกบที่อยู่ในห้างนะคะ แล้วเราก็มาที่อควาเรียมกันคนเยอะมาก เพราะว่ามันเป็นวันหยุดนะคะ ถ้าใครหาเลี่ยงได้ ถ้าเลี่ยงได้ก็อย่ามาในช่วงที่มันเป็นวันหยุดนะคะ เพราะว่าคนจีนเยอะจริงแม้ว่าจะทำถึงขนาดไหน แต่ถ้ามาในวันที่คนเยอะๆ มันก็จะอาจจะไม่สนุกเนาะ ข้างในอควาเรียมนะคะ ก็ถือว่าดีมากๆ คล้ายๆกับที่พารากอนเนาะ แต่ว่าใหญ่กว่าแล้วก็หลากหลายกว่า ค่าบัตรนะคะ 3 คนก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาท มีทั้งอุโมงค์ มีทั้งกิ้งก่า มีทั้งปลา แล้วก็หมาป่าก็มี แต่น้องก็ดูเหนื่อยๆแล้ว คนเยอะมากนะคะ จนต้องแยกเดินกัน ตรงนี้ก็คือจุดไฮไลท์นะคะ ก็จะมี mermaid มาว่ายน้ำลงมาให้ดู คนก็จะออกกันตรงนี้เยอะ ค่อนข้างเยอะเลยแหละ
ขอบอกด้วย
แล้วก็มาแอบวัวนะ
ขอบอกด้วย ที่นี่มีข้าวกินแล้วก็มีห้องด้วยนะคะ แล้วก็มีขนมกิน แล้วก็มีข้าวให้แม่กิน แล้วก็มีข้าวให้ลูกกินด้วยนะคะ
ร้านเมื่อกี้ตั้งอยู่ที่เอมอนะคะ อร่อยมาก แล้วก็จบวันด้วยการมาไหว้วัดต้าฝนนะคะ คือขอพรเรื่องการเงินแล้วก็การงาน สาธุ99ค่ะ